สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรุ่งตะวัน ปานศิริ ม.3/3 เลขที่30 วันนี้มาวิจารณ์งานศิลปะค่ะ งานศิลปะที่ได้นำมาวิจารณ์วันนี้มีชื่อว่า Guernica ค่ะ ผลงานชิ้นนี้ สร้างขึ้นโดยศิลปินชาวสเปนมีชื่อว่าปาโบล ปิกัสโซค่ะ สร้างขึ้นในค.ศ. 1937 เป็นผลงานใช้เทคนิคเป็นภาพวาดสีน้ำมันบนผ้าใบค่ะ มีขนาด 349 คูณ 776 เซนติเมตรค่ะ ภาพนี้อยู่ที่พิพิธภัณฑ์เรดาโซเฟียในกรุงมาดริดที่ประเทศสเปนค่ะ ด้านความงาม ภาพนี้จะเห็นได้ว่าแสดงถึงการจัดองค์ประกอบโดยใช้ธาตุต่างๆ รวมทั้งรูปแบบของเส้นตรงเส้นโค้งรวมไปถึงรูปร่างและรูปทรงทางเรขาคณิต ซึ่งส่วนมากก็จะใช้สีขาวดำและสีเทาเป็นสีหลักในภาพนี้ และในภาพนี้เราจะเห็นรูปของวัวกระทิงม้าผู้หญิง และเด็กที่ถูกตัดออกเป็นชิ้นส่วนต่างๆ โดยในภาพนี้จะมีช่องว่างระหว่างชิ้นต่างๆ มีแสงมีเงา และพื้นผิวทำให้มีความกลมกลืนกัน จุดเด่นของภาพนี้คือการนำรูปทรงมาใช้สื่อในตัวละครค่ะ เนื้อหาเป็นศิลปะที่สื่อความหมายและเล่าเรื่องราวได้อย่างชัดเจน รู้ถึงความโหดร้ายของสงครามความเจ็บปวด ความวุ่นวาย และความทุกข์ทรมานของผู้คนค่ะ อารมณ์และความรู้สึกสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวด ความรุนแรง ความทุกข์ทรมานของสงคราม เกิดจินตนาการถึงช่วงสงคราม และดึงอารมณ์เราเข้าไปอยู่ในภาพ ไปแล้วนะคะกับการวิจารณ์ภาพGuernicaขอบคุณค่ะ